รถสวยๆ ไมล์น้อยๆ สภาพหนึ่งในร้อยมาแล้วครับผม สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ผมก๊อบรถบ้านนะครับ มีรถมาแนะนำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็น TOYOTA YARIS นะครับ ปี สิบ เกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง พันห้าร้อย นะครับ รถสวยๆมาแล้วนะครับ รถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีอ่ะตากล้องมาเลยครับ มาดูสีนะครับ สีเงาๆนะครับ สวยๆเลยครับ รอบคันเลยครับ นี่นะครับ สีสวยๆเลยนะครับ สีรอบคันสวยเลยล้อแม็กนะครับล้อแม็กสวยๆนะครับ ยางดอกลึกๆเลยนะครับ ยางดอกลึกๆเลยนะครับ ท่านไหนสนใจเอาไปใช้นะครับ สวยมากครับ นี่รถเล็ก ๆ ครับสำหรับผู้หญิงนะครับ ผู้ชายก็ได้ครับ ขับได้สบายเลยนะครับ นี่นะครับนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยดมแก๊สนะครับ สวยๆกิ๊บๆเลยนะครับตะเข็บเดิมๆนะครับ นี่ตะเข็บเดิมๆเลยนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับ นี่นะครับตะเข็บเดิมๆเลยนะครับ ใครสนใจรีบทักได้เลยนะครับ รถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีนะครับ นี่สวยๆบางๆเลยนะครับ นี่ครับ สภาพยางเปลี่ยนมาเหมือนกันสี่เส้นเลยนะครับ แม็กสวยเลยนะครับ นี่สภาพยางดอกลึกๆเลยนะครับ สีสวยทั้งคันเลยนะครับ นี่ภายในเบาะกำมะหยี่นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ปรับข้างไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ สวยมากนะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับ โตโย TOYOTA YARIS ปีสิบนะครับ ตัวนี้นี่นะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับเบาะกำมะหยี่นะครับ นี่เล่นแผ่นซีดีนะครับ ไมล์วิ่งมาหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นโลนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ นี่พี่น้อง เบาะกำมะหยี่สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกระจกปรับข้างไฟฟ้าแล้วนะครับ นี่ปรับข้างไฟฟ้าแล้วนะครับ นี่นะครับ ปรับข้างไฟฟ้าแล้วนี่ กระจกนี่มีเซ็นทรัลล็อกพร้อมเลยนะครับ แผงข้างสวยๆเลยนะครับนะครับ ไปดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องหล่อๆเลยนะครับ โจ๊ะๆเลยนะครับ นี่ครับเดิมๆเลยนะครับ นี่ดูฝาโปร่งก่อนก็ได้ครับ นี่น็อตนะครับ สวยกริบสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ นี่สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับตะเข็บเดิมหมดเลยโตโยต้าอยู่ครบเลยนะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับ นี่นะครับ ป้ายภาษีนะครับ ตัวนี้ป้ายภาษีปีหกเจ็ดนะครับ ขาดแล้วแต่ผมต่ออยู่นะครับ ไปต่อเรียบร้อยแล้ว ยังไม่ได้ป้ายภาษีมานะครับ รอพรุ่งนี้นะครับป้ายภาษีครบพร้อมเลยนะครับ ชุดโอนพร้อมนะครับ รถของเรานะครับ จอดอยู่ที่นนทบุรีนะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับ ราคานะครับ ผมให้ราคาพิเศษเลยนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อย่าต่อเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่า หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ต่อมา แปดหมื่น เจ็ดหมื่น นะครับ ต่อมาได้นะครับ ไม่รู้ผมจะขายหรือเปล่าแค่นั้นนะครับ เอารถสวยนะครับ เลี่ยมชุดโอนพร้อมนะครับ ขอฝากกดติดตามในช่อง YouTube ก๊อบรถบ้านด้วยนะครับ แล้วก็เพจก๊อบรถบ้านนะครับ แล้วก็เฟซสุริยามาชัยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ